ค่ะ มื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อยโค้งสุดท้าย เพิ่นอธิษฐานว่าฝันแรก ถ้าเลขจะเข้าบ่ต้องให้ฝันอีก เพิ่นว่า ถ้าบ่เข้าก็ให้ฝัน ให้ได้เป็นตัว ตัวแดงจึ่งขึ่งโลดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี้เพิ่นว่า เพิ่นจะฝันว่าแบบใด ไปติดตามความฝันน้าเขียวน้อยโค้งสุดท้ายได้เลยค่ะ
ครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ตรงนี้ก็มาตามมื้อหวยออกเรื่องมันเนี่ย เนาะ
จ้า
ก็ มาฮอดมื้อออกหวยออกแล้วมันชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะเฮาสิได้มาสรุปถือว่าสรุปไปเด้มื้อนี้
จ้า
นะครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลว่า ตั้งแต่วัน เสาร์แม่นบ่
แม่นตั้งแต่วันเสาร์
เฮาฝันแต่เสาร์เฮาฝันเสาร์แม่นบ่
ฝันวันศุกร์ยามมื้อแลง
อ๋อสงน้ำมันแรง
วันเสาร์ก็มา
ก็ไล่จนฮอดวันจันทร์มื้อนี้เนาะเฮาสิสรุปว่ามีฝันหยังแน่น่าสนใจ
จ้า
อันใดน่าเล่นอันใดบ่น่าเล่น
จ้า
บางคนก็ว่าอันฝันทีเดียวคือบ่เอาทีเดียวโลด มันก็ฝันใหม่ซุมื้อนี่เฮ็ดจังไดเนาะเนี่ยเนาะให้สิเว้าเล่าสู่ฟังก็หาดอกมันว่าล่ะ
<laughs> จ้าคันบ่เล่าก็หามันออกคือว่าน่ะ
อ่ะนะครับก่อนนั้นก็ขอเว้าเรื่องอันพี่น้อง FC ผู้เพิ่น ต่อกฐินมันแม่เด้อนะครับเนาะ ทางใดล่ะ ต้นสอนจะบอกอยู่ นะครับก็มี FC ทาง กรุงเทพเนาะนะครับ อันนี้เรื่องๆเนาะนะครับก็เพิ่มเติมมาเรื่อยอยู่เด้ไม่แค่น้อย นะครับมันก็เพิ่มเติมมาให้อยู่
อืม
ล่าสุดนี่ก็มี FC ทางโคราชยังบอกซื้อเมียเด้อว่าซั่นดอก ก็ให้แม่ตุ้ย200คะแนนเนาะไม่แค่น้อย200กฐิน400นะครับก็มีพี่ เนียนหรือหยังนี่ล่ะทางกรุงเทพพอดีกำลังนวดอยู่ จดบ่ดีปานใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็รวมกฐินเฮาอีก3,000 คะแนนเนาะ
จ้า สา
ให้แม่เขียว3,000แม่เก๋1,100เนาะหมอรวย1,100นะครับ แล้วก็อีกท่านอื่นแต่อ่านซื้อก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งให้เนาะนะครับ ว่านค่านวดก็สิบ่ละเอียดปานใดเพิ่นขับรถทางไกล ขับรถไปภูพาน บ่มีเวลาจดนะ ครับ เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC นะไม่เขียนหน่อย
จ้าขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้า ขอให้บุญกุศลที่ร่วมทำบุญกฐินนี่ย้อนเข้าไปหา FC สุผู้สุคนเด้อจ้าที่ติดตามช่อง หมอรวยช่วยได้พารวยกับแม่ตุ๋ยรวยรายวัน ขอให้ ติดตามกันไปเบิ่งกันไปจั่งซี้แล้วก็ให้เลขเข้าง่ายๆให้ FC ได้ สุผู้สุคนแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้าสาธุให้ได้ทำบุญอย่างอื่นกันอีก
นะครับ เนาะนะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิ รวบรวมเนาะใกล้แล้วเนาะมื้อนี้วันที่ใดแล้ว
วันที่ 6
ใกล้แล้วมื้อนี้วันที่6แล้ว
นะครับชีวิตเข้าไปเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นประมาณ
จ้ะ
บ่ายโมงบ่ายสองอะไรไปนี้เนาะก็มี FC บางคนเพิ่นว่าอยากไปเล่นน้ำอยู่อยากไปเอาบัวบุญน้ำอยู่ก็
ไปกับ จ้ะไปกับไป
แล้วพ้อกันที่พุ่นเนาะนะครับผู้ใดสิไปเนาะ
จ้ะ
เห็นผู้ให้ก็อย่าตื่นเด้อครับเด้อ
ไปพ้อกันแล้วก็โทรหาหมอรวยเอา
เลี้ยวไปตะไกลว่าผู้ให้แล้วแม่นแท้ละหมอรวยว่าเนี่ย <laughs> นะครับ
อีหยัง
เอานะครับวันนี้ก็จะมาตามฝันให้เนาะว่ามื้อคืนแม่เขียวอธิษฐานใดฝันอันใดสรุปทั้งหมดทั้งมวลเอามื้อคืนฝันว่าไงแม่เขียว
จ้ามื้อคืนนี่ ก็อธิษฐานว่า ถ้าเลข ที่ว่าฝันแรกน่ะเข้าแล้วก็อย่าให้ฝันได้เป็นตัวเลขอีกคัน บ่เข้าก็ให้ฝัน บอกมาเป็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งโลดก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยนอนลงไป บัดนี้ก็เลยฝัน มันก็เป็นเรื่องที่ว่า เป็นหยังมันคือมาฝัน พัวพันกันกับคืน ที่สอง ที่ว่า ไปผ่าท้องเอาลูกกอกออกจากท้อง บัดนี้หมอเลยนัดว่าวันที่5มาใหม่เด้อเดี๋ยวสิมาผ่าใหม่ผ่าบ่ทันได้แล้วอยู่ว่าซั้นเดี๋ยวสิผ่าตั้งแต่หน้าอกนี่ลงไปจนสุดท้องว่าซั้น อันนี้มื้อคืนก็เลยมาฝันว่า หมออยู่คลินิกอยู่บ้านสร้างมิ่ง นำมาเอาบัตร ประชาชนฮอดเรือนเลยว่า แม่เอาบัตรประชาชนให้หนูแหน่หนูสิเอาไปเคลมของเก่าแม่ ใช้แล้วบ่ทันได้เคลมอยู่ว่าซั้น ก็เลยว่าเอ้าคือรู้จักบ้านแม่รู้จักแล้วหนูมาถูกหนูเดาเอาหนูก็มาถูกว่าซั้น หมอว่า ก็เลยเอาบัตรให้เขา
อืม
บัตรประชาชน แต่ว่าเป็นหยังจั่งฝันเกี่ยวกับหมอ คือเก่าแต่ว่าบ่แม่นหมออยู่โรงบาล หมออยู่คลินิกเพิ่นนำมาเอาบัตร เพิ่นว่าสิเอาบัตรไป เคลมของเก่าที่ใช้รักษาแล้วนะ
เคลมประกัน
แม่นเคลมบัตร
แสดง
ทอง
ก็ส่ำนั้นบ่ฝัน
ส่ำนั้น
เอาบัตรให้เขาเจ้าไป
ก็เลยเอาบัตรให้หมอก็ได้ถามกันว่าเอ้าคือมาบ้านแม่ถูกคือบ่เคยมา
อืม ครับ
เพิ่นก็ว่ามาถูกหั้นแหล้วหนูเดามาก็มาถูกเด้ว่าซั้น นั่นล่ะ
อ๋อแสดงว่าบ่ได้ตัวเลขอีหลีเนาะ
บ่ก็เลยบ่ได้ตัวเลข
อืม
เลย
ครับไอ้คิดอย่างหนึ่งก็ประชาชนก็มีเลขท้าย4ตัวเนาะ
จ้ะ
แต่พี่น้องอยากได้ก็อย่าโชว์
จ้ะก็เลย
แต่ว่าก็คือสิอยากได้คือเก่าหรอวะ
ล
นะ
งอั่น
ลองไปเบิ่งมักก็ต้องซื้อบ่มักก็แล้วไป
จ้ะ แม่น
แต่ว่าที่เราสิเว้าเรื่องนี้ก็เพราะว่าแม่เขียวเคยฝันลักษณะนี้ล่ะเคยอธิษฐานลักษณะนี้ล่ะว่าให้สิเข้าให้อย่าให้ได้เลขจังซี่เนาะ
จ้ะ
งวดนั้นได้เนาะ
จ้ะงวดนั้นมันพันได้บัดนี้
ได้แต่มันบอกอีหลีมันบอก ลักษณะ ทายวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์สิล่ะ
จ้ะ
แม่นบ่
แม่น
จำบ่ผิด
แม่น
มันเที่ยวที่มา40อิหยังบ่
ที่ว่าเพิ่นมาบอกว่า
เออบ่ต้องละเอียดหลายดอกเพราะว่าคนสิงงฝันเฮาเว้าแต่เรื่องตัวเลขไปเลย
ติ เออ จ้ะ1440ล่ะที่มาตัดยามมื้อเลขออก
แบบนี้ล่ะเนาะ
จ้ะแบบนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้เป็นตัวเลข
แต่ว่ามาตัดเกี่ยวกับบัตรประชาชน
จ้ะ
ก็เลยย้านพี่น้องสับสน เออ อาจจะมาลงตัวนี้หลาย เลยเฮ็ดให้เฮาคืนนี้จากตัวแรก ตัวแรกฝันว่านะเคยที่ว่าไข่เก็บไข่นะ
ตัวแรกนั่นฝันว่าไปเก็บไข่เป็ดพายใส่เข่งมาเต็มก็เก็บไปนับไปเก็บไปนับไปได้117หน่วยก็พายมาในเรือนอีกก็มานับเบิ่งใหม่อีกแบบเฮาสิทำความสะอาดแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะก็117หน่วยคือกัน บัดคืนที่สองมาก็เลยมาฝันว่าไปพายายเพ็งไปกู้เงิน กู้เงินแล้วหลังจากนั้นเลยเจ็บท้องเจ็บท้องเลยแวะโรงพยาบาลหมอก็เลยผ่าท้องให้ก็เลยกลายเป็นลูกกอกหมอเลยเอาลูกกอกให้เอานี่ลูกกอกเอามาใส่มือวางใส่มือให้ก็เลยรับเอาเลยฮู้ว่าเป็นลูกกอกฮู้ว่าเป็นคนน้อยนั่นนะ
ก็บ่เป็นตัวเลขกันอีกกันเนาะ
ก็บ่เป็นตัวเลขหมอเลยว่าวันที่5แม่จั่งมาใหม่เด้อมาผ่าใหม่เพราะว่าอันนี้คือผ่าบ่ทันแล้ววันที่5จั่งมาผ่าตั้งแต่หน้าเอิกลงไปสุดท้องเลยว่าซั่นก็ฝันส่ำนั้นก็ตื่นบัดนี้มื้อคืนนี้ก็เลยมาฝันต่อเนื่องอีกว่าหมออยู่คลินิกนั่นมาขอบัตรประชาชนไปเคลมว่าของเก่าที่แม่ใช้ไปแล้วนั่นงวดเก่านั่นแม่บ่ทันได้เคลมเลยสิมาเอาบัตรประชาชนไปเคลมว่าซั่นก็เลยเลขมันก็เลยพัวพันอยู่กับมันก็วนเวียนมาตัวเก่าตัวเดียวกันเบิดแหม
ครับผมเนาะ
จ้ะนั่นล่ะ
ก็วนเวียนอยู่เนาะเกี่ยวกับก็ว่าไงมีตัวเลขตัวเดียวคือตะไคร้117ฟองเนาะอันนี้เป็นอันมือแรกนะครับมือแรกเลยนะเดี๋ยวเขาทายวันศุกร์เนาะ
จ้ะ
นะครับคือ117นะครับเบิ่งดีๆเป็นตัวถือว่า
117ถูก
80เนาะตีเนาะวันเลขที่24เออแม่น244หมู่3เนาะอันนี้เขาทายครั้งแรกเลยนะทายครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
นี่ขนาดวายได้แม่น
อันนี้ก็โซ่นะ
เนี่ย
เอาโซ่ใหม่โซ่เก่า
ขนาดเราก็ฟังได้ว่าแม่นบ่ได้เป็นยังไง
จังเด้อว่ามันโซ่อันที่ว่าเขียนนะคะอันเดียวกันเพียงแต่ว่าบัตรที่
เนาะอันนี้คือฟันแรกกันเนาะ
นี่
อันสองนี่เกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับ
อันสอง
เกี่ยวกับไปพา
ศูนย์
พาลูกเนาะ
พาเอาลูกกอกออก
อืม
ก็ หมอก็เอาให้เนาะเฮาก็โอ้เอาลูกกอกมาให้เฮานี่
อืม อืม
คือสิ ได้โชคแล้วล่ะ
อืม
คิดว่า
ครับ
เออนั่น
อันลูกกอกเขาลงไป
สองก็จะมี05นะ
นี่ลูกกอกอันสอง
นี่
เนาะอันสองเนาะ
จ้ะ
นี่ฟันวัดเสาเนาะ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือ05กับ15เนาะสามตัวก็คือ015 105เอาตีกันเนาะแต่ว่าตัวนี้เนาะยังเน้น117คือเก่าเลย
จ้ะ
นะครับ เอาบัตรเนี่ยบัตรสุดท้ายเด้อบัตรเนี่ย สุดท้ายแล้วเนาะไอ้ซี่ก็สิบ่ได้งงเนาะบัตรนี้ลงทีเดียวเบิดเลย เนาะไม่ตื้อเนาะไม่เขียว
อ่า
จ้ะลงทีเดียวเบิดเลยกัน
นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ <coughs> ให้ฟังจากคำอธิษฐานดีๆแล้วนะครับ ให้ เลขที่เขาอย่าให้ได้ตัวเลขเพิ่ม
จ้ะ
นะครับ ตัวเลขก็บ่เพิ่มอีหลีเนาะแต่มีฝันแต่ว่ามาขอเลขบัตรประชาชนขอบัตรประชาชนไปนะครับ
จ้ะ
เลขตัวที่ได้อีหลีคือ117เด้อนะครับ ส่วนลูกกล่องเขาตีกัน015 0105ส่วนถ่ายบัตรประชาชนไปเขียวหน่อยเนาะ6079เด้อนะครับ ก็ประมาณนี้โอ้นะครับเขียนผมจะหน่อยไม่ตื้อ ถ่ายประชาชนหน่อยนะ ถ่ายบัตรถ่ายบัตร
อืม <chuckles>
ถ่ายบัตร ช่อปชชเนาะ
เลขท้ายบัตร4ตัว
เป็นไทยบัตรที่โตนะครับ เอาตามนี้พี่น้องแล้วก็ดวงให้ดวงมั่นเนาะ
จ้ะ
พี่น้องมักกันได้ก็เรียกเอานะครับสาม ฝันนี่แหละนะครับ แต่ว่าที่เป็นตัวรีคือมีแค่117เท่านั้นเนาะ
จ้ะที่ว่าเฮามานับไข่ได้
ครับต้องนำกันว่าเป็นตัวเนาะ
จ้ะนอกนั้นบ่เป็นโตเลยที่นับไข่ได้นั่น117หน่วยนั่น ก็เป็นตัวเลขออกมาเลย117หน่วยเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ
เอาให้ช่วยมาเด้อนะครับ
จ้ะ
นั่นไม่เขียวหน่อยนะ
ขอให้ FC ได้ FC โชคหมาน มื้อนี้ ผู้ใดได้แล้วก็ให้ได้อีกหลายกว่าเก่าเลยมื้อนี้
ครับผม
จ้ะ ผู้ที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้มองเห็น ซื้อถูกตีถูกเอาถูก ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนที่ว่า ร่วมบุญกฐินแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้แม่เขียวน้อยกับหมอรวยกับแม่ตุ๋ยนี่ ขอให้ท่านมีโชคมีชัย มีโชคมีลาภ บ่อึดบ่อยากบ่ยากบ่จน ขอให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้สา
สาธุ
ธุ